สวัสดีครับ อ้าว ก็ วันนี้มาเจอกันในรูปแบบใหม่อีกรูปแบบนึงนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับสายนิดนึง เป็นการเจอกันในอีกแบบบรรยากาศหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า <coughs> เราจะมาคุยกัน ในเรื่องของ ชีวิต เรื่องดีไซน์ New Design ใช่ไหมฮะ New Normal เกิดขึ้น เราก็ต้อง New Design สักนิดหน่อย ทีนี้วันนี้ก็จะต่อเนื่องจากเมื่อวานเรา คุยกันว่า เราจะไม่เผลอเอาความคิด เก่าๆของเราไปครอบลูกหลานเรานะฮะ ช่วงสภาวะที่เขาดีไซน์กัน ในยุคใหม่นะครับ วันนี้ก็เลย จะนำเสนอเรื่องราวของ <coughs> การที่ เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่งมีเสียงรบกวนเล็กน้อย วันนี้ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อย เป็นในเรื่องของ โอ้เดี๋ยวก่อนนะฮะ เสียงมันมาอย่างนี้แป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ <coughs> ก็เป็นในเรื่องของ <coughs> ดีไซน์ คือเมื่อวานเราคุยเรื่องของดีไซน์ของชีวิตของคนรุ่นใหม่นะฮะ ทีนี้ผมก็เลยมาคิดว่า เรามาลองคิดเล่นๆในการดีไซน์ชีวิตของตัวเรากันเองบ้างดีกว่า ใน New Norm อะไรเกิดขึ้น แล้วเราจะมี New Design ยังไงบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตเอาชีวิต คือถ้าเอาชีวิตของคนอื่นเขา เดี๋ยวเขาจะมาด่าเอา <laughs> เอาชีวิตเขามาเปิดเผยได้ไง ถ้าเราเอาชีวิตของตัวเราเองนี่ไม่มีใครว่าได้นะครับ ก็จะเป็นชีวิตของตัวเองก็แล้วกัน New Normal เกิดขึ้นนะฮะ ผมก็เลยเริ่ม redesign ชีวิตของตัวเองใหม่นะครับ <coughs> New Normal เกิดขึ้น ดังนั้นมีการทำ ฝึกอบรมออนไลน์นะฮะ training ออนไลน์ นะครับ มีการโค้ชออนไลน์ แต่ในขณะเดียวกันลูกค้าก็ลดงบนะฮะทางด้านการฝึกอบรม ลดงบทางด้านการโค้ช ก็เหลืองบบ้างนิดหน่อย นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยต้อง เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาปรับกันใหม่นะครับ รวมทั้งความต้องการของเราเองด้วย ก็เลยได้มีโอกาสมานั่งคิดกับตัวเองครับ มานั่งออกแบบชีวิตตัวเองใหม่ <coughs> ชีวิตที่ออกแบบใหม่นั้นเนี่ย แน่นอนครับ พองานทางด้าน training ทางด้าน coaching ทางด้านการพัฒนาบุคลากรลดลง รายได้เราก็ลดลง อันนั้นเราก็ออกแบบชีวิตให้ ใช้เงินน้อยๆหน่อยนะครับ แทนที่จะ <coughs> ในขณะเดียวกัน เราก็อยากที่จะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ ดังนั้น สองอย่างนี้มาผสมกันนะครับ ก็เลยกลายเป็น ใช้รถยนต์น้อยๆหน่อย เพราะรถยนต์เนี่ยมัน กินน้ำมัน มันเปลืองน้ำมัน น้ำมันมันแพง ในขณะเดียวกัน รถยนต์ที่ผมใช้ก็ไม่ดีครับ ใช้แล้วสุขภาพไม่ค่อยดี ใช้แล้วร่างกายอ้วน <laughs> นะใช้แล้วอ้วนใช้แล้วไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อครับดังนั้นเปลี่ยนยานพาหนะครับ จาก รถยนต์นะครับมาเป็นจักรยานดีกว่า นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไป แล้วก็ในขณะเดียวกัน <coughs> ก็ได้มีโอกาสออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ แล้วก็นั้นชีวิตประจำวันก็เลยเปลี่ยนเป็น แทนที่จะไป ฝึกอบรม สดๆที่อื่นนะครับอย่างวันนี้ยกตัวอย่างวันนี้ก็เป็นการโค้ชออนไลน์ในช่วง 10:30 ถึงบ่าย 2:30 นะครับ <coughs> ทำไมถึงเป็นครึ่งๆอย่างนี้ครับเพราะว่า เรารู้เลยว่า ความต้องการของผู้เรียนนะฮะไม่อยากที่จะเรียนยาว3ชั่วโมงความต้องการของเราก็เหมือนกันครับ เราก็ พอ3ชั่วโมงติดกันเนี่ยชั่วโมงหลังๆเนี่ยมันก็จะล้ามันก็จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพดังนั้นนะครับเราก็เลยออกแบบการฝึกอบรมการโค้ชออนไลน์ของเราเนี่ยให้เป็น ชั่วโมงครึ่งนะฮะแล้วก็พักทานข้าวแล้วก็อีกชั่วโมงครึ่งในตอนบ่ายนะเปิดโอกาสให้ในตอนเช้าเนี่ยนะครับได้มีโอกาสตื่นมาแล้วก็ โยคะสักหนึ่งชุดนะฮะโยคะยืดเส้นสักหนึ่งชุดนะฮะใต้ต้นไม้ นะครับถอดเสื้อเพื่อให้ร่างกายได้รับแสงอาทิตย์นะฮะอ่อนๆนะครับได้รับแสงอาทิตย์นะได้รับวิตามินดีโดยที่ไม่มี UV นะฮะกระดูกจะได้ไม่ผุนะครับเสร็จปั๊บก็ออกกำลังกายเบาๆเล็กน้อยนะฮะ กลับมาบ้านก็ดูหนังสักเรื่องนึงผมเป็นคนชอบดูหนังดังนั้นผมออกแบบชีวิตในช่วงนี้ไว้ว่า ต้องมีการ ออกกำลังกายนะฮะต้องใช้เงินประหยัดนะครับ ต้องกินอาหารที่ราคาไม่แพง นะครับแล้วก็ต้องได้ทำสิ่งที่ชอบคือเราชอบดูหนัง ชอบร้องเพลงชอบเล่นกีตาร์ชอบตีกลองดังนั้น แล้วก็ในขณะเดียวกันใช้ชีวิตใน New Normal ก็คือออนไลน์นะครับ ในขณะเดียวกันก็อยากที่จะ ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นเพื่อสังคมดังนั้นก็จะมีช่วงในการที่จะไลฟ์ Facebook นะฮะมีช่วงในการที่จะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วผมเป็นคนที่ชอบ ซื้อกับข้าวชอบไปตลาดนะครับชอบทำกับข้าว ดังนั้นเอาทั้งหมดทั้งปวงมารวมกันก็เลยเกิดเป็นชีวิตประจำวัน อันใหม่นะฮะ New Design สำหรับในช่วง New Normal นะครับอ้าวเช้าตื่นขึ้นมาเสร็จปั๊บเอาโยคะใช่ไหมครับโยคะออกกำลังกายเบาๆนิดหน่อยชอบดูหนังนี่ดังนั้นดูหนังสักหนึ่งเรื่องดูหนังสักเรื่องเสร็จปั๊บพอสายๆปั๊บก็เริ่มโค้ชออนไลน์นะครับหรือ train ออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นช่วง 10:30 พักกินข้าวกลางวันนะฮะต่ออีก1ชั่วโมงครึ่งเสร็จปั๊บก็จะ <coughs> งีบตอนบ่าย <laughs> งีบตอนบ่ายสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ งีบตอนบ่ายเสร็จปั๊บทีนี้ก็ได้มีโอกาสเล่นกีตาร์สัก10นาที15นาทีนะฮะจับคอร์ดไปบอร์ดบ้างไม่บอร์ดบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ <coughs> เสร็จปั๊บก็คราวนี้จะไปตลาดแล้วครับเนี่ยฮะกำลังจะออกไปตลาดนะฮะก่อนไปตลาดก็ต้องทำประโยชน์เพื่อสังคมสักนิดนึงไลฟ์ Facebook ซะหน่อยนะครับมีมุมมองอะไรก็แชร์สู่สังคมนะครับ เรียนรู้อะไรมาก็เล่าสู่กันฟังนะฮะไม่รู้เรื่องอะไรก็อ้าวชวน <laughs> ไลฟ์เพื่อเรียนรู้นะครับจะได้ feedback จะได้มีโอกาสได้คิด อย่างเช่นตอนนี้ฮะก็ไลฟ์ Facebook นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวนี้กำลังมุ่งหน้าไปตลาดครับ ไปตลาดวันนี้ก็กะว่าจะซื้อคือถ้าปกติแล้วเนี่ยเราก็ซื้อสเต็กนะฮะที่ตามห้างสรรพสินค้าชิ้นหนึ่งก็ 200-300 แล้วครับไม่หนีนะครับ ปกติถ้าช่วงเศรษฐกิจดีจริงๆช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยไปทานสเต็กที่ร้าน นะฮะชิ้นหนึ่งก็300-400ใช่ไหมครับ พอช่วงก่อนโควิดนะฮะก็เปลี่ยนเป็นซื้อสเต็กดิบนะฮะจาก Max Value บ้าง จาก Top Supermarket บ้างแล้วก็มาปิ้งเองที่บ้านนะครับ อันนี้ก็ตกชิ้นละประมาณ200 200นะฮะ ทีนี้ช่วงนี้นี่โควิดหนักเลยนะ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวจะขี่ไปตลาดครับไปเขียงเนื้อสดนะฮะซึ่งผมพบตอนหลังว่าโอ้โหเขียงเนื้อสดเนี่ยราคาดีมากเลยครับ เนื้อสันในนะหั่นหนาหนาสักเซนครึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งมาทำสเต็กนี่จะอร่อยมากเลย เนื้อสันในหนาสักเซนครึ่งสันในนี่ก็ถือว่านิ่มที่สุดนะฮะ นุ่มที่สุดแล้วในเนื้อนะฮะตกชิ้นหนึ่งเนี่ย70 บาทเอง นะดังนั้นจากเมื่อกี้ชิ้นละ200เหลือชิ้นละ70นะครับ เดี๋ยวจะเอาเป็นเนื้อสักชิ้นหนึ่งแล้วก็หั่นลูกเต๋าสักชิ้นหนึ่งเนี่ยนะฮะ2คนเนี่ยรวมแล้วก็ประมาณสัก150แน่ แล้วที่บ้านเรามี เตาอยู่แล้วนะฮะ <coughs> มีเตาไอ้ฟิลิปฮะเตาไอร้อนเตาที่มันหมุนๆนะฮะก็เดี๋ยวแล้วก็มาเข้าเตาอบนี้ แล้วเดี๋ยวก็พอไปตลาดสดเนี่ยเราก็จะเจอผักที่แบบว่าราคาถูกฮะตลาดสดนี่ของถูกมากนะเทียบกับห้างสรรพสินค้าเทียบกับซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เดี๋ยวก็จะไปหาซื้อผักอะไรสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้ร่างกายได้เนื้อได้โปรตีนนะครับแล้วก็ได้ผักนะครับวันนี้งดแป้งนะ ก็ <coughs> เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวพอก็จะขี่จักรยานกลับมาดังนั้นขี่ไปกลับตลาดเนี่ยไปกลับตลาดนี่ก็ได้ระยะทางสัก8 โล 10 โลเหมือนกันนะครับก็คงจะได้ออกกำลังกายหนักๆออกกำลังกายเรียกว่าเต็มโดสเลยล่ะนะครับไม่40นาทีก็50นาทีเนี่ยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาก็มาทำอาหารเสร็จปั๊บทานข้าวเย็นแล้วก็จะมีหนังรอบดึกอีกสักเรื่องหนึ่งนะฮะอย่างที่ชอบนะครับหรือว่าจะเล่นกีตาร์สักนิดหน่อยนะครับหรือว่าจะดูรายการดูข่าวอะไรให้มันอัปเดตข่าวนิดนึงนะฮะนี่ก็เป็นในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งเป็นชีวิตที่เกิดจากการดีไซน์ใหม่ นะดีไซน์ใหม่เพื่อให้เข้ากับ norm ใหม่ แล้วก็ดีไซน์ใหม่เพื่อให้เข้ากับความต้องการ นะครับที่ต่างไปจากเดิม ดีไซน์ใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับ ไลฟ์สไตล์สอดคล้องกับความชอบของเรานะครับซึ่งต่างไปจากเดิม ชีวิตที่ดีไซน์ใหม่นี่ต่างไปจากชีวิตก่อนโควิดเยอะมากนะครับแล้วก็ พบความสมดุลใหม่ๆนะครับพบ ความสุขแบบใหม่ๆนะฮะ แล้วก็พบผลลัพธ์ของการออกแบบชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสุขภาพดีขึ้นกว่าเดิมน้ำหนักดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะสุขภาพจิตดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีความอยู่แบบพอเพียงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีสมดุลของชีวิตใหม่นะฮะซึ่งก็ถามว่า สตุ้งสตางค์น้อยลงใช่ครับสตุ้งสตางค์น้อยลงแต่ความสุขกลับไม่น้อยลงไปตามนะครับ ซึ่งคงจำได้ใช่ไหมครับช่วงที่เราคุยกันในเรื่องของHappy at Home ว่าความสุขไม่ได้เกิดขึ้นกับปัจจัยเรื่องเงินเลยความสุขเกิดขึ้นกับอะไรฮะจำได้ไหมฮะ <laughs> นักเรียนหน้าห้องจำได้ไหมครับความสุขเกิดขึ้นจากความสามารถในการที่เราปรับตัวนะครับให้เข้ากับ สภาวะใหม่ๆปรับนิสัยนะครับปรับตัวและมีความยืดหยุ่นนะฮะไม่แข็งไม่ริจิตนะครับแต่ยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ต่างๆนะครับเอาลองมาใช้ครับก็ปรากฏว่าเจอความสุขที่แท้จริงนะครับแล้วเป็นความสุขที่เหมาะสำหรับยุคนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ New Normal เกิดขึ้น นะครับ เอา New Normal มาเป็นพื้นฐานในการทำ New Design ใน New Design นะครับใส่ความต้องการใหม่ๆเข้าไป นะฮะต้องการที่จะเอาอะไรออกจากชีวิตของเดิมที่มันมีอยู่เยอะนะฮะเยอะเกินไปเอาออก ต้องการที่จะใส่อะไรใหม่ๆที่ต้องการในชีวิตนะฮะใส่เข้าไปนะครับแล้วออกแบบใหม่ซึ่งตรงนี้มันเป็นศาสตร์ที่ผม ศึกษามาจาก ผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งด้านการดีไซน์เนี่ยนะครับ เขาเปรียบเสมือนว่า ชีวิตเราเป็นเหมือนซุปเนี่ยนะฮะเราอยากจะทำซุปของเราเนี่ยให้ต่างจากเดิมยังไงนะฮะลองมาดูซิว่าในซุปเนี้ย นะเราทานซุปเนี้ยต่างไปจากเดิมไหม แทนที่จะทานเป็นซุปตอนเช้าเราทานเป็นซุปยามบ่ายไหมดังนั้นจะต้องเปลี่ยนซุปนี้อย่างไรบ้างนะก็เหมือนกับ New Normal ที่เกิดขึ้น และในซุปเนี้ยเราไม่ชอบอะไรในสูตรดั้งเดิมเอาออกซะ ในซุปอันใหม่ที่เราจะดีไซน์เนี่ยเราชอบอะไรเราชอบทานอะไรเป็นพิเศษใส่เข้าไปใหม่ปรุงรสใหม่นะครับก็เกิดเป็นซุปถ้วยใหม่ที่ใช้ทานกับ occasion หรือว่าใช้ทานกับ อะไรนะฮะกาลเวลาที่ต่างไปจากเดิม นะฮะแล้วก็มีรสชาติมีส่วนผสมของซุปต่างไปจากเดิมนะฮะไม่มีสิ่งที่เราไม่ชอบและก็เพิ่มเติมสิ่งที่เราชอบเข้าไปคล้ายๆกันเลยครับชีวิตเราก็เหมือนซุปนะฮะหรือจะเปรียบเทียบเป็นต้มยำก็ได้นะครับต้มยำตอนนี้เราอาจจะไม่เหมาะในการทานกับข้าว นะต้มยำปกติต้องทานกับข้าวก็สวยใช่ไหมครับตอนนี้ New Normal ที่เกิดขึ้นเราไม่อยากทานข้าวเราอยากจะลดแป้งแล้วดังนั้นก็จะเป็นต้มยำที่ ทานเปล่าๆได้ดังนั้น สิ่งที่ต้องออกแบบใหม่นะคือรสชาติอาจจะไม่จัดจ้านเหมือนเดิมนะครับเป็นต้มยำที่สดได้นะครับแล้วก็ในต้มยำเนี้ยเราอาจจะอยากลดเนื้อสัตว์นะฮะเราอาจจะเติมเห็ดมากหน่อยเราอาจจะเติมผักอื่นๆเข้าไปมากหน่อยนะครับลดเนื้อสัตว์เราอาจจะอยากเติมคอลลาเจนนะฮะดังนั้นไปซื้อ เท้าไก่มาสัก 2-3 เท้านะฮะใส่เข้าไป ก็เหมาะสำหรับใบหน้าเหี่ยวๆอย่างเรานะฮะจะได้ใบหน้ายามแก่ของเราจะได้ไม่เหี่ยวอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นก็ ออกแบบกันไปก็แบบใครแบบมันนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีความชอบมีความต้องการนะที่ต่างกันไปนะนี่ก็ <coughs> เป็นมุมมองเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับทุกท่านที่ชมนะครับลองดูสิครับว่าเราจะออกแบบชีวิตเราในช่วงนี้ต่างไปจากเดิมอย่างไรบ้าง นะฮะ New Normal ที่เกิดกับชีวิตเรานะที่มันมากระทบกับชีวิตเราคืออะไรบ้าง แล้วก็ <coughs> อะไรที่เราไม่อยากได้ในชีวิตแล้วมันเคยมีอยู่นะฮะเอาออกไปอะไรที่เราอยากได้แต่ไม่เคยมีในชีวิตเอาใส่เข้ามานะครับขยำขยำคลุกใหม่คลุกใหม่นะฮะ จัดลำดับใหม่อะไรนิดหน่อยแล้วก็จะได้ชีวิตที่ผ่านการออกแบบได้อย่างลงตัวแล้วก็จะมีความสุขครับเอาละครับสุดท้ายนี้ก็ขอล่ำลาไปเพียงเท่านี้นะครับจะไปตลาดนะครับ <laughs> ไปซื้อกับข้าวครับแล้วก็มาทำกับข้าวมาทำอาหารตามที่เราชอบนะครับเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ครับ บ๊ายบาย